ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบกันนะครับสูตรง่ายสูตรอร่อยนะครับ ไม่ว่าจะทำค้าขายนะครับหรือว่าทำทานเองนะครับรับรองอร่อยติดใจเลยครับทานเพลินเลยครับเพื่อนๆครับผม ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับผมนี่ครับผมสูตรทำง่ายขายดีนะครับสูตรเด็ดกรอบอร่อยจัดจ้านนะครับผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับผมเรื่องกินไว้ใจเรานะครับผมต้อม ชาแนล53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับสร้างรายได้สร้างอาชีพได้ด้วยนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับผมก็จะซื้อ ปลาดุกทอดกรอบสำเร็จรูปมานะครับผมนี่ครับ1กิโลนะครับ1กิโลนะครับถ้าจะทอดเองครับก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างคลุกเกลือให้สะอาดนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสะอาดแล้วก็ ปล่อยปลาดุกให้มันแห้งนะครับให้มันแห้งแล้วก็ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนๆนะครับน้ำมัน ร้อนเสร็จเราก็เอา ปลาดุกลงไปทอดนะครับปล่อยมันทิ้งไว้ในกระทะนะครับให้มันลอยตัวเองนะครับแล้วก็ค่อยๆกลับ พลิกด้านนะครับแล้วก็ ให้มันกรอบทั้งสองด้านแล้วก็เอาขึ้นตะแกรงพักนะครับนี่คือขั้นตอนการทอดง่ายๆนะครับผม วัตถุดิบก็จะมี พริกนะครับผมพริกผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับแล้วก็พริกแดงนะครับใบมะกรูดนะครับผม เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใช้น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกลมกล่อมมากกว่านะครับผม แล้วก็มีผงปรุงรสน้ำมันหอยพริกไทยป่นนะครับน้ำปลานะครับแค่นี้เองนะครับ มาทำกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผม เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่พริกลงไปผัดให้หอมนะครับ นะครับผม อันนี้เป็นพริกผัดเผ็ดนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ ครับจากนั้นจะใส่อะไรต่อนะครับเพื่อนๆคอยสังเกตนะครับผม ก็นี่ก็จะบอก เคล็ดลับนะครับเรื่อยๆนะครับ สำหรับการทำอาหารนะครับผม นี่ครับผัดขยี้ครับขยี้ขยี้ไปนะครับให้ พริกแกงมีความหอมนะครับผมในกระทะนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนะครับกะปริมาณเอานะครับผม นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับท่านใดจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมกะปริมาณเอานะครับชอบหวานชอบ รสชาติแบบไหนนะครับก็กะปริมาณใส่ไปนะครับสำหรับผัดเผ็ดปลาดุก สูตรของผมนี่ก็จะมีความเผ็ดนำนะครับเผ็ดแล้วก็ตามด้วยหวานนะครับแล้วก็ตามด้วย ความเค็มนิดหน่อยนะครับนะครับ รสชาติบางคนก็จะทานไม่เหมือนกันนะครับไม่ชอบหวานไม่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลน้อยนะครับผม นะครับ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่อะไรต่อนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะครับ ผงปรุงรสไปหน่อยแล้วก็พริกไทยป่นไปหน่อยนะครับผมนะครับ กับปริมาณเอาเองนะครับผมเรื่องรสชาตินี่นะครับ สูตรผมก็จะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับเข้มข้นนะครับ ชอบอาหารรสจัดนะครับผม ครับก็จะใส่พริกเยอะหน่อยนะครับผม ตามด้วยพริกป่นหน่อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ ปลาดุกทอดกรอบลงไปเลยนะครับนะครับ จากนี้ไปเราก็เขาเรียกว่าผัดคลุกเคล้าให้มันทั่วถึงนะครับคลุกเคล้าให้ทั่วถึง เนื้อของปลาดุกทอดกรอบเลยนะครับแต่ละชิ้นนะครับผม ใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ แรง จากปานกลางสู่ไฟแรงนะครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ แรงมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยว พริกจะไหม้นะครับนะครับปานกลางถึงแรงไม่ต้องแรงมากนะครับผมประมาณนี้นะครับ ผัดคลุกเคล้าไปให้พริกแกงมันเคลือบ ปลาดุกนะครับให้พริกแกงมันเคลือบปลาดุกทอดกรอบ ทุกชิ้นนะครับ นี่ครับผัดคั่วให้แห้งนะครับผัดคั่วให้แห้งนะครับผม นี่ครับ เมื่อผัดได้ทั่วแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะใส่พริกแดงลงไปนะครับ พริกแดงที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ มีพริกเหลืองก็ใส่พริกเหลืองได้นะครับผมพริกแดงพริกเหลืองนะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดที่เราหั่นซอยไว้นะครับนี่ครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับทำอย่างรวดเร็วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่ผัดแบบแห้งๆนะครับสำหรับปลาดุกทอดกรอบนะครับ ก็จะแตกต่างกับผัดปลาดุกสดๆนะครับ นะครับถ้ามัน ไม่แห้งมันก็จะไม่ค่อยกรอบนะครับสำหรับผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับผมนี่ครับ สีสันน่าทานนะครับเพื่อนๆครับลองทำทานนะครับทำทานในครอบครัวนะครับหรือว่าจะค้าขายก็ค้าขายดีนะครับนี่ครับน่าทานมากๆเลยใช่ไหมครับผมตักใส่ชามเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับ นะครับผม ครับในกระทะนี่คือ1กิโลนะครับก็จะแบ่งใส่ จานนะครับเสิร์ฟเพื่อนๆนะครับ พอประมาณนะครับผม ทานอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับเพราะว่าเนื้อของปลาดุกนะครับมีความกรอบนะครับผมกรอบนอกนุ่มในครับนะครับ นี่ครับผม ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ ครับลองไปทำทานดูนะครับ ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี่นะครับ ก็มี น้ำตาลปี๊บนะครับผงปรุงรสซอสปรุงรสน้ำปลาแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็จะได้เมนูอร่อยนะครับ1ชามใหญ่ๆนะครับให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ